สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ คือเมื่อวานอ่ะ พี่อ่ะได้ไปเจอคุณหมอคนหนึ่งแล้วพี่อ่ะได้ตกหลุมรักเขา มันรู้สึกว่าหัวใจพี่มันเต้นแรงเข้าใจปะ เออ คนที่ทำให้หัวใจเราเต้นแรงได้อะคือเราต้องตกหลุมรักเขาใช่ไหม คือวันนี้พี่ก็เลยคิดว่าพี่จะไปสารภาพรักกับเขา คือพี่จะไปที่โรงพยาบาล คือตอนนี้พี่อ่ะรอให้เขาเข้าเวรอยู่นะ ก็ ถ้าเขาเข้าเวรแล้วพี่ก็จะไปที่โรงพยาบาล เพื่อไปสารภาพรักกับเขา ก็พี่อยากให้น้องๆช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะว่าพี่จะนกหรือพี่จะสมหวังในความรักครั้งนี้ ก็ ไปงั้นเราไปโรงพยาบาลกันเลย ป่านนี้คุณหมอน่าจะเข้าเวรแล้วล่ะ ไป let's go
เดี๋ยวพี่พาไปสอนอ
เอ้ยเดี๋ยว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  กระโดดน้ำในจังหวะนี้ เสียงรถมาแล้วเสียงรถมาแล้ว แล้วหมอมาแล้ว อุ๊ย
<laughs> หมอว่า จะบอกว่าหมอใส่ชุดประหลาดนิดนึง
คุณหมอมากับใครอ่ะ
นั่นเหรอ
ใช่ฮะ
กันเซอร์
แฟนหมอเหรอ
อ่า คุยกันอยู่อะ
อ๋อ
อย่างจบ
เท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
<laughs> ประมาณสี่ค่ะ
เปิดวงกระซิบพี่เปิดวงกระซิบเขามากับแฟนปะ
14,000 นะฮะเลขกระเป๋าอะไรฮะ
เขามากับคนคุยเหรอพี่
อ๋อ 594
เปิดวงกระซิบเปิดวงกระซิบ
594
ค่ะ
โอเคฮะ
วงกระซิบนะพี่วงกระซิบ
กระซิบแล้ว กระซิบแล้ว
เนี่ยเขามากับคนคุยเขา
หล่อไม่เท่าพี่เลย
อยากกลับไปใส่ชุดเสือ อยากกลับไปใส่ชุดเสือน่ะ ขอบคุณค่ะ
นอนนอนนอนน่ารักนะ
จะบอกว่า <laughs> อยากเปลี่ยนชุดนี้ก่อนมานี่ด้วยซ้ำ
หมอช่วยมากเลยขอบคุณมากฮะหมอ
ค่ะ หมดแล้วนะไวเบเนมา
กลางร่มตัวไหนวะพี่
ค่ะ
กลางร่มตัวไหนวะ
ค่ะ
ตัวยูตัวยู
เดี๋ยวจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ฮะ
ได้
บ่อย
ตัวยูตัวยู
ค่ะ มาบ่อยๆตาย
ไม่
ๆเจอ
บ่อย
กลางร่ม
อยู่
นั่นแหละนั่นแหละลองพิมพ์ตัวยูดิ
ๆตายบ่อย
อ๋อ
ไม่ได้ตัวยู พิมพ์ตัวยูใช่ปะ
ยังไงอ่ะ
ๆเดี๋ยวแป๊บนึงใครในหัว
ไม่ ใน F3 นะ
เดี๋ยวนะคือคุยกันในวอลเหรอทางที่ห่างกันแค่นี้
อ่ะใช่ฮะ แป๊บแป๊บหนึ่งนะหมอ
<laughs> ห่างกันแค่นี้เองนะ
ใช่แล้วฮะหมอ
อืม นี่ให้อะไรให้น้องเสือเหรอ ให้น้องเสือเหรอ
ถ้าบอกว่าให้
อะไรนะ
ถ้าบอกว่าให้คุณหมอคงไม่ได้ใช่ไหมครับ
<laughs> มันให้ได้ด้วยเหรอ ไม่หนู เอ่อ
พี่มากางร่มดิ
<laughs> อะไรกันเนี่ย ให้ดูชุดหมอ หมออยากถอดชุดอ่ะ นี่คือทำอะไรกัน ฮะสร้างบรรยากาศเหรอ
เขาเรียกมาสร้างบรรยากาศ
คือ
อย่าต่อยกันนะอย่าต่อยกัน
คุณหมู
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เอ้ยคุณหมอจำคนชื่อหมูได้ไหมครับ
ครับ หมูเหรอ หมอเพิ่งจะถามไปเองว่าชื่ออะไร ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืมเพิ่งมาเนี่ย ชื่อหมูเนี่ย
ใช่ ผมคงพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วคุณหมอมีคนคุยแล้ว
<laughs> เอ็นดูอ่ะ เออเอ็นดู
รับผมเป็นเพื่อนไว้สักคนก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับ เอ็นดูอ่ะ
คุณอย่าทำคุณครับอย่าทำคุณหมอเสียใจนะครับ
เอ็นดู เขาอยู่หรือเปล่าเหรอไม่อยู่น่ะ
เอาไม่อยู่งั้นผมพูดเลยแล้วกัน
มาอยู่ก็จัดเลยพี่
คือ ผม
ครับ
ชอบคุณหมอมานานแล้วครับ
ชอบตั้งแต่ตอนไหนเพิ่งจะรู้จักกันเอง
อ๋อน้องผมเล่าให้ฟังครับ
น้องคือเนี่ยเหรอชานมเหรอ
ใช่
ไอ้นมเอง
แล้วเมื่อวานผมได้ยินเสียงหมอผมรู้สึกใจเต้นแรงครับ
เดี๋ยวเมื่อวานอยู่ตรงไหน
อ๋อที่เมื่อวานคุณหมอโทรมาไงครับ
อ๋อ
ผมรู้สึกใจเต้นตุบๆเลยครับ เหมือนมันจะกระเด็นออกมาข้างนอกครับ
คือ เออ คือ
เกินนะอันนั้นเกินนะ
คือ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 แบบว่าเขินเป็นเหมือนกันนะ
แล้ว ถ้าผม
หืม
จะขอเอาดอกไม้ไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลทุกวันจนกว่าจะครบ100 ดอกจะรังเกียจไหมครับ
ชนมตรงนี้เขาเรียกตรงไหนอะ ตรงนี้เขาเรียกเลย
เออ ตรงนี้เลข612ค่ะ อ่า อะไรนะเอามาให้ทุกวันถามก่อนว่ามาโรงพยาบาลบ้างหรือเปล่า
อ๋อถ้าคุณไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม จะส่งไปทุกวันแล้วกันครับถ้ามันใช่ก็คงจะเจอกันทุกวันแหละครับ
อืม
ผมอยากให้มันเป็นพรหมลิขิต
อืม อืม อันนี้คืออยู่ไทยโยหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
มันจะมีตอนหนึ่งที่เราไป วอแอร์ดอปอะ <laughs> โดนไทโยลุมอะ
ใครครับเดี๋ยวผมจัดการให้
ให้รู้จำไม่ได้
ตอนไหนอะนานนานยังนานยัง
อ๋อไอ้หนู ไอ้นมจำได้แล้วเมื่อวานก่อนหรือเปล่า
ใช่เมื่อวันก่อนที่ใส่เสื้อสีดำเรา
ใช่ใช่
หมอใส่ชุดดำ
อ๋อ
ที่พวกเรา
ขับในคันนี้เลย
ลุมคุณหมออะที่ขับไอแปดคนเดียวสีขาว
ไม่เงย
ใจเย็นครับใจเย็น
ต่อ
แต่
ขอโทษ
จากนี้
ตอนนั้นเราไม่น่าได้ไปนะน่าจะเป็นพวกพี่เสือไปนะ
ครับขอโทษครับ ใช่หนูไปอยู่หนูไปอยู่
ต่อจากนี้จะไม่มีใครทำร้ายคุณหมอได้แล้วครับ
อ่า
ผมจะปกป้องเอง
โอเค้
เฮ ยพี่ชายหนูเป็นคนดี
ปกป้องไว้หนึ่ง เชื่อเชื่อเชื่อ
จริงคุณหมอเห็น
นี่คือต้องรับยังไง
เห็นแกเป็นอย่างเงี้ย แกรักจริงนะ
รับยังไงนะ
มันรับไม่ได้
รับไม่ได้ครับอันนี้ก็แค่ให้ไว้เฉย
นี่ไง
เอ้ย
เฮ้
คุณหมอให้ผมเหมือนกันเห
เฮ้ย
ย
รอ
เปล่ารับ
เขารับไงพี่ก็ต้องกดปิด
เราเอาออกสิ
แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะครับ
ไงหมอรับแล้ว
โอเค
เออผมเขินแป๊บนึงผมขอวิ่งรอบเมือง
โดดน้ำก็ได้นะพี่นะ
ยาฮู
ยาวด้วย
น้ำยังมีอยู่นะ
ใจเย็นนี่
น่ะน้ำกระโดดได้ลงได้
ถ้าเป็นคำสั่งของคุณหมอโอเคครับ
ไม่ใครว่า
เชดพี่กูเป็นหนักว่ะ
เอ้ยผมขึ้นไม่ได้ฮัลโหล
<laughs> พี่ต้องไปขึ้นนู่นทะเลทรายนู่นตรงนู่น
โหขึ้นทะเลทรายเลยเหรอ ไม่
ขับรถไปรับด้วย
มีทางขึ้นมันมีทางขึ้นอยู่น็อตไม่ต้องไป
นี่ทางขึ้นข้างหลังตรงนี้คุณหมอบอก
ใช่ใช่มีทางขึ้น
มีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะ
ว่ามีคนคุยซะและมีคนคุยซะและ
ไหนวะพี่ทางขึ้นอ๋อเจอละ ไกลยังวะ เขามีคนจีบนะพี่ใจเย็น
แค่คนจีบเหรอวะ
เห็นว่า คนตามจีบ
มันก็มาขึ้นอยู่กับ เราว่าใครจะคารมดีกันง้อ
ไอ เอาจริง
อ้าวแฟนเขามาแล้ว
ใช่คุณหมอ
เขิน
<laughs>
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
ครับผม
ครับ
ว่า
อ๋อไม่มีอะไรครับ
ครับ
เหมือนเคสเยอะมากเลยตอนนี้
สู้สู้สู้นะครับคุณหมอ
คุณหมอเคสเยอะเราให้คุณหมอไปเถอะเนาะ
โอเคไม่รบกวนแล้วครับ
ค่ะขอโทษนะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังหนูจะขับรถชนพี่ชายแล้วก็หามไปโรงพยาบาลนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
นานแค่ไหนผมก็จะรอ
เฮ้ย
ขอ
เสียใจ
ขอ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 ไปวิ่งรอบไปนี่ก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะหมอก็เขินอะดี
ไม่คนปกติมันไม่ค่อยโดนแซวไง
อ๋อ พี่หมอเขินเฮ้ย
โอ้แล้วเดี๋ยวนะรถไปโยนเลยวันนั้นอะ
เขาพี่เดนอย่างนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะครับคุณหมอ
ค่ะ ไหนก่อนหน่อย
จุ๊บจุ๊บเฮ้ยพี่ทำไมเขากอดหนูวะ วายวายเขากอดหนูอ่ะ
แล้วพี่หมูไม่ไปก่อน
ใช่พี่หมูมาสิ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ ไม่เป็นไร
ก่อนผู้หญิงอืมอ่ะ
อื
<laughs>
ม หมอน่ารักเซ็กซี่ที่สุด
โอเค
ไม่
เลย
อย่าหมอบ
ให้เธอไป
เดี๋ยวหมอบไปก่อนเคสเยอะมากเลย
โอเคครับสู้ๆนะฮะเหนื่อยเมื่อไหร่ก็
ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยร้อนร้อนร้อน
นึกถึงพี่ชายหนู
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอารถคืนเข้าไป
เอ้ยลงรถเดี๋ยวนี้อะน้องอ๋อเหรอ
เนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยอย่า
เดี๋ยวลูกพี่สั่งเดี๋ยวลูกพี่สั่ง
ลง รถเดี๋ยวนี้อย่าไปทำรถหมอ
ค่ะ
บายบายฮะคุณหมอจุ๊บจุ๊บ
ค่ะบ๊ายบายทุกคนเลยค่ะค่ะ
รถหมอสวยมากเลยอะสีเนี้ย สียังสวยเลย
สีขาวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
สีเบสิกสวยสุดแล้วหนูว่า
ถ้าคุณหมอไม่มีคนขับรถให้บอกผมได้นะครับ ในโทรศัพท์ผมมีแค่เบอร์คุณหมอคนเดียว
เออ
เฮ้ย
เกินเกินนะพี่
เอาเอาดูปะล่ะดูปะล่ะเดี๋ยว
ลบเบอร์ผมนะ ลบเบอร์ผมใช่ปะ
เอาไม่เบอร์เพื่อนพี่น้องไม่ลบแต่หมายถึงไม่มีเบอร์ผู้หญิงคนอื่นไง
อ๋อ กันเซอร์อยู่บนไหนกันเซอร์
เออเดี๋ยวแคปไว้ให้ดูเลย
ฮัลโหล
ชนสักทีเดี๋ยวก็มาครับ
ห่วย ไม่อยู่อะ
เขาคงไม่อยากได้ยินแน่เลย
ฮัลโหล
ที่รู้สึกผิด
เขางอนหรือเปล่า
ฮัลโหล
ไงไม่รู้
ไม่ไม่
เขางอนหรือเปล่า
บื้อเนี่ย ฮัลโหล
ผิดที่เราเจอกันช้าไป
เขาไม่อยู่อ่ะ แป๊บนึงนะ
เราเอาไงเพ่ ไปหรือเราส่งคุณหมอก่อน
เราส่งคุณหมอก่อน
โอเคฮะ
เขาไม่อยู่
ชานมไปไหนต่อทำงานปะ
เขางอนคุณหมอหรือเปล่า
ชานม ชานมฟรีสไตล์ไปไหนก็ได้ฮะ
โอเคเอ้ยเดี๋ยวเราไปทำงานต่อก็ได้ แต่พี่จะเอาดอกไม้ไปให้คุณหมอทุกวัน
คือพูดกันไม่ได้ยินเลยหมอไม่ได้ยินเลยเนี้ย หมอไม่ได้ยิน
พี่น็อตพี่น็อต
เอ้า
จริง
หมอได้ยินด้วยเหรอ
ไอ้นมฝากอุ้มหน่อย
ๆอะ
พี่น็อตฝากอุ้มไอ้นมหน่อย
เออขึ้นไม่ได้อ่ะ ไปก่อนเด้อ
บ๊าย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ครับ
บุยบุยจ้าจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายค่ะ
เสียใจ ไม่เป็นไรเลยพี่จะเอาดอกไม้ไปให้เขาทุกวัน
ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกว่าแต่เมื่อไหร่พี่น็อตจะอุ้มหนู
ใช่ ใช่ เขาแค่คนคุยยังไม่ได้เป็นคนคบพี่ยังมีโอกาส แซม ซื้อเบียร์เลี้ยงพี่หน่อยพี่เสียใจ
พี่น็อต ไปไปเราไปผับกันเถอะ ไปกินเบียร์กันเอาลุงก็อุ้มหนูเด้อ
เดี๋ยวไปคาสิโนแป๊บนึง
ไปเดี๋ยวไปทำงานทำการกันดีกว่าเรา
ได้ฮะทิ้งหนูไว้คาสิโนเลย
เงินไม่มีแล้วเราฟาร์มรอบเมืองปะหรือว่าฟาร์มไหนดี
ได้หมดหนูไปด้วย
โอเคไปด้วยกันดีกว่า เดี๋ยวพี่จบคลิปก่อนแค่นี้ก็คลิปยาวแล้ว เฮ้ยชานมตกชานมตกน็อตน็อตชานมตก <laughs> ตายไหม ชนม
อนมจะเหม่อฮะฝากอุ้มหน่อย
เลือดลดไหม
ทำตก ดีเลยเลือดเลือดอยู่พื้นอะ
เออรถอยู่
ทำไมมันถึงตกอ่ะ ขับช้าๆก็ได้เดี๋ยวน้องตกอีก คือสรุปพี่ก็คงนกครับน้องๆคือหมอเขาก็มีคนคุยแล้วอ่ะ ว้าเสียใจจัง แต่พี่ก็จะไม่ลดละความพยายามนะ พี่ก็จะเอาดอกไม้ไปให้เขาทุกวันทุกวัน หวังว่าเขาคงจะ รับพี่ไปพิจารณา ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ เป็นกำลังใจให้พี่ต่อไปนะ พี่ก็จะสู้ๆไม่มีทางยอมแพ้หรอก ถ้าคุณหมอได้เห็นคลิปนี้แล้ว ผม รอคุณหมออยู่นะครับ